นี่เสร็จแล้วหนึ่งหลุม นู่นเมื่อกี้เราปลูกไปแล้วกี่หลุมละ1 2 3ต้นนี้ต้นที่4นะ เดี๋ยวจะเรียงไป มันตั้งใจไว้แถวละ10ต้นเราจะทำเป็นอุโมงค์ไผ่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะ วันนี้คุณครูมาทักทายเพื่อนๆที่สวนผู้พันค่ะ เราจะมาปลูกต้นไผ่กันนะคะค่ะ ในลักษณะอย่างไรนั้นมาชมกัน เราปลูกกันแบบง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นมาชมการปลูกต้นไผ่ครูกับลูกนะคะ ว่าประสบผลสำเร็จอย่างไร ติดตามเลยค่ะ วันนี้ปลูกต้นไผ่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้ขุดหลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้เพื่อนๆดูวิธีการ ปลูกค่ะ ว่าลูกครูจะปลูกอย่างไรนะคะ กับต้นไผ่ที่ได้มาจะได้ผลหรือไม่นั้น เราต้องมาลุ้นกันค่ะกำลังจะปลูกแล้วนะคะ
เหนื่อยมากครับเพื่อนๆ วันนี้ เมื่อสักพักหนึ่งเหมือน ฝนจะตก แต่เทวดาแกล้ง เหมาะแมะเหมาะแมะ 3-4 เมตร แต่ก็ยังโอเคครับที่แดดมันไม่ออกตอนนี้น่าจะประมาณเราออกมาแต่บ่าย 3ตอนนี้น่าจะเกือบ4 โมงแล้ว อากาศก็โอเคไม่ร้อนมาก ดิน เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นแปลงพริกแปลงดาวเรืองนะครับ และทีเนี้ย เราก็ไม่ทำแล้วเราก็เลยอยากจะจัดสรรบริหารพื้นที่ตรงนี้ ให้มันมีประโยชน์ก็เลยไปหาพันธุ์ไผ่มาปลูกกัน จะทำเป็นทางเดินสองฝั่งเป็นไผ่ซางหม่นนะฮะ แล้วก็ที่เมื่อกี้เราขุดกัน เราใช้เครื่องขุด ที่เป็นเครื่องยนต์ ขุดมันลงได้ประมาณ15 เซนติเมตรแล้วมันก็แข็งดินข้างล่างมันแข็งมาก ก็เลยใช้วิธีการหล่อน้ำเอาน้ำใส่ไป นะฮะแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เอาเสียม คุยคุยขุดๆดูก็ได้โอเคอยู่ก็ได้ประมาณเกือบ1 ฟุตนะฮะพอเวลาเราขุดขึ้นมาแล้วเราก็จะใช้ดินที่คุณแม่ผสมไว้นะฮะผมมันก็จะมีดิน หน้าดินก้ามปูมีใบก้ามปูแล้วก็มีขี้วัวนะฮะแล้วก็มีเปลือกไข่ที่คุณแม่เขาเก็บไว้เอามาผสมรวมๆกันแล้วก็เทไป รองก้นหลุมให้เรียบร้อย พอเวลารองก้นหลุมเสร็จ แล้วก็ทำการปลูกไผ่กันได้เลยนะครับผมนี่ไผ่ให้ดูไผ่ต้นนี้ ไผ่ซางหม่นนะครับผม คนขายเขาบอกว่าหนุ่ม เอาไปปลูกได้เลยพร้อมปลูก ถุงละ60 บาทก็เป็นราคาที่ไม่แพงดูราก ดูดิเต็มถุงแล้ว นะฮะ บางคนเขาก็ปลูกหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแต่จริงๆอ่ะ ที่เขาหันหน้าไปที่เขาพิงเขากันต้นมันโยกนะแต่ถ้าเกิดเรามั่นใจว่า เรายัดดินให้มัน แน่นๆเราก็ไม่ต้องไปพิงไม่ต้องไปเอียงไปทิศตะวันออกทิศตะวันตกอะไรหรอกปลูกให้มันตรงๆอันนี้แหละ คุยดินลงไปรอบๆก่อน นะฮะ ดินแบบรอบๆแล้วก็ยัดให้มันแน่นๆก่อนรอบๆต้นมันจะได้ไม่โยกรากมันจะได้ไม่ต้องกระเทือนนะฮะเวลาลมมันพัด แน่นๆเลย แน่นๆเลยนะ แล้วจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรแล้วก็โรยไปเลยหน้าดินผสมไปเลยนะฮะ โอเค ปุ๋ยอย่างดีนะฮะเดี๋ยวจะมาดูกัน ว่า หลังจากวันที่เราปลูกไปเนี่ย กี่เดือนฟาร์มมันจะแทงหน่อขึ้นมาอีก นะวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่
10
10 เมษายน
เมษา
2564นะครับ แล้วปลูกช่วงนี้ดีแล้วต้นฝน นะฮะก่อนฝน เพราะว่าเดี๋ยวเวลารากมันเดินแล้วช่วงหน้าฝนเนี่ยงาม งามเลย โอเคเรียบร้อยหนึ่งหลุม
ผ่านไป
นี่ดูนู่นเราปลูกไปแล้วกี่ต้นดูนู่นหันนี่เสร็จแล้วหนึ่งหลุม นู่นเมื่อกี้เราปลูกไปแล้วกี่หลุมแล้ว1 2 3ต้นนี้ต้นที่4นะ เดี๋ยวจะเรียงไป มันตั้งใจไว้แถวละ10ต้นเราจะทำเป็นอุโมงค์ไผ่ นะครับ
เดี๋ยวคุณครูจะเอาเศษหญ้าแห้งเอามาคลุมโคนต้นไผ่นะคะที่เราปลูกกันเรียบร้อยแล้วเราปลูกวันนี้ได้20ต้นค่ะคิดว่าพอแล้วกับรูปแบบที่เราตั้งเป้ากันเอาไว้นะคะค่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนๆชมนะคะตอนนี้เดี๋ยวขอเอาหญ้าแห้งหมกโคนต้นก่อนค่ะค่ะ เพื่อเป็นการให้ต้นไผ่ของเรานั้นชุ่มชื้นนะคะค่ะเอาหญ้าที่แห้งนั้นน่ะเอามาหมกโคนต้นก่อนนะคะค่ะ สำเร็จเรียบร้อยไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะคุณครูก็จะขอหยุด EP 2 เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเกี่ยวกับการปลูกต้นไผ่ค่ะเดี๋ยวเรามี EP ต่อไปนะคะเพราะว่าเรายังไม่เสร็จค่ะดำเนินการไปเรื่อยๆค่อยเป็นค่อยไปนะคะค่ะตอนนี้คุณครูก็จะขอปิดคลิปก่อนนะคะขอให้เพื่อนๆช่วยกดถูกใจกดติดตามคุณครูด้วยนะคะเราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะดูแลสุขภาพค่ะสวัสดีค่ะ